ปราสาทประธานปราสาทสระกำแพงใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลางขนาดใหญ่กว่าปราสาทบริวาร มีประตูทางเข้าที่ด้านหน้าเพียงด้านเดียว อีก3ด้านสลักเป็นรูปประตูหลอก ทับหลังสลักภาพพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเหนือหน้าการ ส่วนหน้าบันเหนือทางเข้าสลักภาพพระศิวะนาฏราชทรงร่ายรำโดยไม่ยกพระบาทจากพื้นแสดงถึงความสงบสุข เสากรอบประตูแปดเหลี่ยมทำด้วยหินทรายที่เสาประดับผนังสลักลายก้านต่อดอก ทับหลังที่ประตูหลอกด้านทิศใต้สลักภาพมหากาพย์เรื่องรามายณะตอนหนุมานถวายแหวน เป็นภาพหนุมานนั่งคุกเข่าต่อหน้านางสีดาแต่ยังแกะสลักไม่เสร็จ มีร่องรอยการโกลนลายเป็นบางส่วน ส่วนหน้าบันสลักเป็นภาพพระไพรวะ คือพระศิวะภาคดุร้ายพระหัตถ์ขวาถือศีรษะมนุษย์พระหัตถ์ซ้ายถือกระบองตกแต่งด้วยลายใบไม้ม้วนส่วนปราสาทบริวารทับหลังลวดลายผุกล่อนเลือนลาง กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย